ในการต่อสู้ทางการเมืองด้วยการจัดการชุมนุมใหญ่แต่ละครั้งนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะมัดใจมวลชนให้ร่วมต่อสู้จนถึงที่สุด จนนำไปสู่ชัยชนะนั่นก็คือความจริงใจและพฤติกรรมของแกนนำค่ะ ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกินอยู่หลับนอนไปพร้อมๆกับมวลชน โดยไม่คำนึงถึงความสะดวกสบาย ติดตามจากรายงานของทีมข่าว DNN ค่ะ
หากว่าบางคนมีภารกิจอย่างโน้นอย่างนี้เขาก็มากินทีหลังได้ อย่างนี้จะบอกว่าอภิสิทธิ์หรือเปล่าไม่ใช่เพราะว่า มันจะต่าง นะฮะเพราะว่าภารกิจจะเยอะ บางคนก็ต้องเตรียม ในการติดต่องานบางคนก็ต้องไปตรวจสอบสภาพปัญหาบางคนก็นั่งครุ่นคิดถึงการปราศัยถึงวิธีการต่อสู้ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องอำนวยความสะดวกเพื่อถือภารกิจในการปฏิบัติภาระหน้าที่เนี่ยเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ย อะไรที่อำนวยความสะดวก โดยที่ไม่ได้แตกต่าง มากจนเกินไปนักนี่นะฮะ เราก็จะอำนวยความสะดวกให้เพราะจริงแล้วก็คือเขาใช้ชีวิตตรงนี้แหละ ตรงอักษะนี่แหละนี่คืออาหารการกินก่อนนะแกนนำเนี่ย ก็งานจะล้นมือ เขาจะต้องดูแลทุกเรื่องนะฮะไม่ว่าเป็นเรื่องเส้นทางคมนาคมการจราจร ดูแลเรื่องสาธารณูปโภคสาธารณูปการดูแลในนั้นมันรวมห้องน้ำห้องท่าน้ำกินน้ำใช้ นะครับแล้วก็รวมทั้งอุปกรณ์ใช้สอยส่วนตัวเล็กๆน้อยๆแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่แกนนำจะต้องดูแลหมดเลย
นายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช รับอาสาเป็นผู้นำชมการใช้ชีวิตกินอยู่หลับนอนของแกนนำนปช ท่ามกลางมวลชนผู้รักประชาธิปไตยที่หลั่งไหลมาชุมนุมที่ถนนอักษะในศึกรวมพลปราบกบฏครั้งนี้ ถือเป็นสิ่งที่เห็นจนชินตากับเวทีการชุมนุมของคนเสื้อแดงเวทีคนรากหญ้าที่คลุกฝุ่นนอนกลางดินกินกลางทราย ที่แกนนำคนสำคัญไล่เลียงตั้งแต่แม่ทัพใหญ่อย่างจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช ณัฐวุฒิสายเกลือเลขาธิการนปช ก่อแก้วพิกุลทองหรือแม้แต่นายแพทย์เหวงที่จะกินอยู่หลับนอนร่วมกับผู้ชุมนุมอย่างที่เรียกว่าถึงไหนถึงกัน นายแพทย์คนเสื้อแดงผู้นี้การันตีบอกเล่าถึงการใช้ชีวิตติดดินร่วมกับมวลชน ด้วยภาพครัวคนเสื้อแดงที่ตั้งอยู่หลังเวที ติดกับที่พักแกนนำและที่ทำงานของสื่อมวลชน ซึ่งเป็นครัวที่ต้องประกอบอาหารรองรับแกนนำ การ์ดสื่อมวลชนรวมถึงบุคคลที่รู้จักกับแกนนำเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกได้ตลอดเวลา เนื่องจากแกนนำแต่ละคนจะมีภารกิจในความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายแตกต่างกันไป ทำให้แกนนำจำเป็นต้องอยู่โยงในพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะสภาพอากาศจะร้อนอบอ้าวหรือจะมีฝนตกหนักเพียงใดก็ตาม นั่นเพราะคำนึงถึงความเป็นอยู่และความปลอดภัยของมวลชนเป็นสำคัญ จึงไม่แปลกหากจะเห็นแกนนำคนสำคัญขึ้นเวทีปราศัยในรอบดึกและจะเห็นปรากฏตัวตั้งแต่ตอนเช้าตรู่อยู่หลังเวที ส่วนเรื่องที่หลับนอนนั้นก็เป็นเพียงเต็นท์ที่ถูกดัดแปลงขึ้นเป็นห้องขนาด สามสิบ ตารางเมตร แต่เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยทำให้ไม่สามารถเผยแพร่ภาพภายในได้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญท่ามกลางการต่อสู้ทางการเมืองที่ฝ่ายตรงข้ามไม่คำนึงถึงวิธีการส่อใช้ความรุนแรงโดยไม่มีขีดจำกัด สิ่งที่เห็นและนำเสนอในวันนี้ อาจจะเป็นเพียงภาพเบื้องต้น แต่กลับมีความสำคัญอย่างยิ่งในแง่จิตวิทยาการต่อสู้ ที่จะได้ใจมวลชนอย่างแท้จริงให้ร่วมอุดมการณ์การต่อสู้โดยไม่ตะขิดตะขวางใจความจริงใจที่แกนนำแสดงออกจึงเป็นสิ่งที่จะนำพาความสำเร็จและชัยชนะมาสู่ฝ่ายประชาธิปไตย ซึ่งต่างจากแกนนำบางกลุ่มที่พฤติกรรมไม่ตรงกับปากหนีความลำบากจากมวลชน แอบไปพักผ่อนเอาความสะดวกสบายในโรงแรมหรู ปิดท้ายรายงานความเป็นอยู่ของแกนนำคนเสื้อแดง ด้วยแนวคิดของชายพิการคนหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้โชคชะตา ยอมควักเงินส่วนตัวเดินทางไกลมาจากจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยกับคนเสื้อแดงแทบทุกเวที ซึ่งเสียงนี้อาจจะส่งไปถึงกลุ่มคนที่คิดจะล้มล้างระบอบประชาธิปไตยให้คำนึงถึงความรับผิดชอบชั่วดีได้บ้าง
จริงๆแล้ว ร่างกายพี่มันไม่ไม่สมประกอบเลยทำอะไรก็ลำบาก แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะอ้างว่าสภาพร่างกายเราพิการและเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะพิการแต่ว่าถ้าเรามีใจในความรัก ความเป็นธรรมแล้วก็รักประชาธิปไตยผมว่าน่าจะเป็นตัวอย่างให้กับอีกหลายๆคนโดยเฉพาะกลุ่มคน ที่ใช้นกหวีดเป็นสัญลักษณ์ว่า คนกลุ่มนี้ น่าจะไปจากสังคมได้แล้วที่ขวางความเจริญของบ้านเมืองและตอนนี้ ปีหน้าก็เข้าสู่ประชาคมอาเซียนละประเทศไทยต้องล้าหลังที่สุดเพราะคนกลุ่มนี้ ก็อยากเรียกร้องนะครับ ให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนายสุเทพไม่ว่าจะเป็นนายทุน ไม่ว่าจะเป็น ใครอีกหลายๆคนที่ให้ทุนในการสนับสนุนให้การเคลื่อนไหวเนี่ยล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย ผมว่าหยุดพฤติกรรมท่านเถอะแล้วสักวันหนึ่งถ้าท่านไม่หยุดท่านจะรู้สึกว่าเสียใจว่าท่านคือส่วนหนึ่งในการทำให้ประเทศล่มจม ขอเถอะครับ
ทีมข่าว DNN รายงาน